สวัสดีค่ะ วันนี้มาชิลๆกันที่ร้านประจวบเหมาะนะคะ ประจวบเหมาะคาเฟ่ค่ะ อยู่ติดถนนเพชรเกษมนะคะ ทางไปอำเภอเมืองประจวบค่ะ ก็เส้นทางการเดินทางนะคะ เลยจากสี่แยกกุยบุรีมาประมาณ 6 กิโลเมตรนะคะ ก็จะถึงร้านก็จะมีบรรยากาศ ชิลๆเป็นแนววินเทจค่ะ นี่เป็นเมนูที่ เครื่องดื่มทางร้านนะคะ จะเป็นสตรอเบอรี่นมสด แล้วก็มีเมนูเครื่องดื่มอื่นๆนะคะ แล้วก็อาหารตามสั่ง อันนี้ก็เป็นบรรยากาศวินเทจในร้านนะคะ สถานที่จอดรถก็สะดวกสบายค่ะ เป็นบรรยากาศร่มรื่น มีมุมถ่ายภาพเยอะเลยนะคะ เชล อันนี้เป็นของโชว์ ถ่ายภาพได้นะคะ อันนี้ มีมุมนั่งเล่นถ่ายภาพ แล้วก็มีของโชว์ ใครชอบของโบราณนะคะ ก็ได้เลย บรรยากาศเป็นธรรมชาติมากค่ะ อันนี้ในแบบ อาหารมาแล้วค่ะ อาหารมาแล้วนี่เป็นเมนูกะเพราถาดค่ะ ถาดใหญ่ๆเลยค่ะ อันนี้จะเป็นกะเพราหมู อันนี้กะเพราถาดนะคะอ๋อ มาเน้นๆนี่ค่ะ ประจวบเหมาะ อันนี้บรรยากาศร้านนะคะ นั่งริมสระได้ มีสระน้ำ บรรยากาศริมสระเห็นวิวภูเขาติดถนนเลยนะคะ สวยมากๆเลย อันนี้นะคะก็มีสระน้ำ อันนี้บรรยากาศร้านนะคะ นั่งริมสระได้ มีสระน้ำ บรรยากาศริมสระเห็นวิวภูเขาติดถนนเลยนะคะ สวยมากๆเลย อันนี้นะคะก็มีสระน้ำ อันนี้บรรยากาศทางเข้านะคะ อันนี้ก็มาถ่ายรูปได้มุมนี้ก็จะเห็นสระน้ำ อันนี้ทางเข้าร้านนะคะ ที่จอดรถเยอะมากสะดวกสบาย ร่มรื่นบรรยากาศดี ติดถนนเพชรเกษมเลยนะคะ แวะได้ก็จะมีป้ายบอกทาง เลยจากอำเภอกุยบุรีมาประมาณ 5 กิโลเมตรได้ค่ะ ประจวบเหมาะค่ะอยู่เขตอำเภอเมืองแต่ก็เป็นเขตติดต่ออำเภอกุยบุรีนะคะ นี่บรรยากาศ ในร้านก็ มีโต๊ะนั่งทาน อาหารได้ ค่ะ แวะทานอาหารและเครื่องดื่มได้นะคะ
Wow. Wow.